ไปไหนคะ ไป ไปไหนคะ ไป ไปอาจารย์จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
ไป
ไปไหน
ไป
ไปไหนคะ ไปไหน
ไป
ไปไหนคะ
อาบ
ไป จะไปไหนคะ เราจะไปไหน ไปหาป๊าป๊าเหรอ หาป๊าป๊าไหม ไปหาป๊าป๊า ป๊าป๊า จับมือแบะแบะ ไป
ครับ
ไปไหนคะ โอ้ย โอ้ยไม่หนัก เออชี้ชี้ชี้ใครใครเมย่า เมย่า เมย่า อ่ะจุ๊บเหรอจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ